ผู้หญิงลดไขมันคะ เรากำลังทำ diet แบบไหน ไอ้ไขมันที่มันลดลงไปเนี่ยจากเดิมที่เราจับแล้วมันนิ่ม แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับภัทรอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยภัทรจะมาชวนทุกคนคุยในเรื่องที่สาวๆหลายๆคนกังวลใจเป็นอย่างมากก็คือเรื่องของเล่นเวทอย่างไรไม่ให้กล้ามใหญ่นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาอะไรใดๆก็แล้วแต่ภัทรอยากให้ทุกคนนะคะ subscribe ช่องนี้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนจะได้แจ้งเตือนเวลาที่ภัทรอัพคลิปใหม่นะคะ และแหมทำเป็นฟิตไม่ได้มีเพียงแค่ YouTube เท่านั้นเรามี Facebook Twitter แล้วก็ ไอ จี นะคะ ทุกช่องทางนะคะ เป็นช่องทางที่ภัทรใช้สื่อสารกับทุกคนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการลดไขมันสำหรับผู้หญิงไอเดียไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ ก็มันดีมากๆเลยอยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ พอเริ่มลดไขมันนะคะคำแนะนำที่เรามักจะให้นะคะ กับสาวๆที่กำลังลดไขมันอยู่ก็คือ คุณควรทำทั้ง cardio และเวทเทรนนิ่งมันสำคัญทั้งคู่เลยนะคะ ในส่วนของ cardio เนี่ยคือไม่มีอะไรที่เราจะต้องกังวลใจเลย คือสาวๆชอบ cardio อยู่แล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นการวิ่ง การวิ่งนี่แทบจะเป็นการออกกำลังกายแรกๆเลยนะคะ ที่หลายๆคนเลือกที่จะออกไปนะคะ เพื่อที่จะลดไขมัน cardio ไม่มีปัญหาแต่ที่มีปัญหานะคะ คือเรื่องเวทเทรนนิ่งจริงๆแล้วเวทเทรนนิ่งเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ สาวๆหลายๆคนเนี่ยกลัวกลัวว่าเล่นเวทแล้วกล้ามจะใหญ่แบบบึกๆ เฮ้ยมีกล้ามกล้ามใหญ่มากดูเหมือนผู้ชายนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภัทรก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามีผู้หญิงนะคะ ที่สามารถเล่นกล้ามให้เป็นแบบนั้นได้ แต่ว่าการเล่นกล้ามมันไม่ใช่เรื่องที่มันง่ายขนาดนั้น ระหว่างสร้างกล้ามเนื้อกับลดไขมันเนี่ยภัทรรับประกันเลยว่าลดไขมันง่ายกว่านะคะคนที่เขาสามารถมีหุ่นได้แบบนั้นไม่ต้องผู้หญิงหรอกแม้กระทั่งผู้ชายเองนะคะ ไปถามร้อยทั้งร้อยเนี่ยมันต้องใช้วินัย มันต้องใช้โปรแกรมมันต้องใช้การกินต้องใช้การฝึกนะคะ ที่ยิ่งใหญ่อลังการ มากๆๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกังวลที่เราคิดว่าเราจะมีหุ่นแบบนั้นได้ง่ายๆ ด้วยการลดไขมันการเล่นเวทเทรนนิ่งการกินอาหารแบบ calorie deficit เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ภัทรจะบอกสามเหตุผลที่คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าคุณจะมีกล้ามใหญ่แบบนั้น เพราะมันเป็นไปไม่ได้ เหตุผลที่หนึ่งค่ะ คือเรื่องของฮอร์โมน เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในผู้หญิงและในผู้ชายเนี่ยต่างก็มีฮอร์โมนเพศเป็นของตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นฮอร์โมนเพศชายนะคะ ก็คือเทสโทสเตอโรนจะมีมากนะคะในผู้ชาย ในขณะเดียวกันค่ะฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจนนะคะ จะมีมากในผู้หญิง คราวนี้ผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยจริงๆแล้วก็มีทั้งสองตัวเนี่ยผสมปนเปกัน แต่ว่ามีในระดับที่แตกต่างกันนะคะ อย่างผู้ชายอย่างเงี้ยแน่นอนผู้ชายฮอร์โมนเพศชายมันก็ต้องมากกว่าฮอร์โมนเพศหญิงอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นระดับเทสโทสเตอโรนนะคะของเขาก็จะมากกว่าเอสโตรเจนในขณะเดียวกันค่ะผู้หญิงนะคะก็จะต้องมีฮอร์โมนเพศหญิงมากกว่าฮอร์โมนเพศชายอยู่แล้วในร่างกายของเรา อันนี้เป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ที่คนสุขภาพดีที่คนปกติทุกคนนะคะ ควรจะเป็นแต่ว่าถามว่ามันมีเคสที่ฮอร์โมนเพศหญิงสูงในฮอร์โมนเพศชาย หรือว่าฮอร์โมนเพศชายสูงในฮอร์โมนเพศหญิงไหมมันก็ย่อมมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่พูดถึงเพราะว่าเคสพวกนี้คือเคสที่ไม่ใช่คนทั่วไปเนาะฮอร์โมนนะคะที่เกี่ยวข้องกับการสร้างกล้ามเนื้อโดยตรงเนี่ยคือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ซึ่งมีอยู่ในผู้ชายเยอะ ดังนั้นนะคะในเมื่อเรามีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนน้อยนะคะ โอกาสที่เราจะสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนผู้ชายเนี่ยมันก็ยากมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อให้เราพยายามแค่ไหนนะ เราก็ยังจะต้องมีบล็อกนะคะ มีเพดานเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนอยู่ดี นี่คือสิ่งที่ทุกคนควรจะทราบเอาไว้นะคะ ดังนั้นทุกคนสบายใจได้ ภัทรเนี่ยเล่นเวทอย่างหนักมาก พยายามที่จะ up น้ำหนักนะคะ พยายามกินให้มากขึ้น แต่กล้ามภัทรเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนผู้ชายซะทีเดียวนะคะ คือมันไม่ได้ใหญ่โต มันไม่ได้ใหญ่มาก ถามว่าสิ่งที่ภัทรได้คืออะไร ภัทรได้ความ firm ค่ะ ภัทรได้มวลกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะคะ ภัทรได้ระบบเผาผลาญที่ดีมากยิ่งขึ้น ภัทรได้ความแข็งแรงค่ะ ที่ผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะวิดพื้นแม้กระทั่ง knee push up เนี่ยไม่สามารถทำได้ ภัทรนะคะ ฝึก knee push up จากตอนแรกที่ภัทรไม่สามารถทำได้เลย ตอนนี้ภัทรก็สามารถทำได้แล้วนะคะ เห็นไหมว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้น ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ภัทรเล่นหนักมากๆ ภัทรยังได้หุ่นแค่นี้เลยทุกคน เหตุผลข้อที่สองค่ะทุกคน คือการที่คุณจะมีกล้ามใหญ่แบบนั้นนะคะ คุณต้องกินเยอะมากๆ จินตนาการตามภัทรดูนะคะว่ามันก็เหมือนบ้านคำถามคือบ้านเนี่ยนะคะ มันจะใหญ่หรือมันจะเล็กเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณอิฐปริมาณปูนที่เราขนเข้าไปสร้างเขาคำถามก็คือผู้หญิงลดไขมันคะ เรากำลังทำ diet แบบไหน เรากำลังทำ diet ที่เรียกว่า calorie deficit ค่ะ หรือว่าการกินให้มันน้อยกว่าที่ใช้ เรากินน้อยกว่าที่ร่างกายนะคะ ใช้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยร่างกายเขาจะเหลืออะไร เอาไปทำเป็นกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขนาดนั้น การที่กล้ามเนื้อมันจะใหญ่ได้ขนาดนั้นเนี่ย นอกจากจะต้องทำ calorie surplus นะคะ หรือว่าการกินให้มากกว่าที่ใช้แล้วนะคะ ยังจะต้องกินในปริมาณที่มาก แล้วก็กินในปริมาณที่สัดส่วนถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อจะสร้างเป็นกล้ามเนื้อได้ขนาดนั้น ดังนั้นสาวๆทำ calorie deficit อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะมีกล้ามใหญ่ขนาดนั้น เหตุผลข้อที่สามค่ะ การที่คุณจะมีกล้ามใหญ่ได้ขนาดนั้นเนี่ย คุณจะต้องฝึกหนักมากๆ ถ้าอยากจะรู้ว่าเขาฝึกหนักกันขนาดไหนนะคะ ลองเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะคะ ดูที่ผู้ชายกล้ามใหญ่เขาฝึก ดูที่ผู้หญิงกล้ามใหญ่เขาฝึกนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาจงใจทำ เขารู้ว่าเขาต้องกินเยอะ เขารู้ว่าเขาต้องฝึกหนักนะคะ มันถึงจะได้แบบนั้นออกมานะคะที่เราเนี่ยก็คือไปวิ่งแล้วก็มาเวทแบบแค่แบบเท่าที่กำลังเราจะทำไหวนะคะ มันไม่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยกล้ามใหญ่ได้ขนาดนั้นแน่นอนนะคะ จากเหตุผล สาม ข้อที่ภัทรได้พูดไปแล้วนะคะ คุณแทบจะไม่ต้องกังวลเลยว่าคุณออกกำลังกายเล่นเวทเทรนนิ่งแล้วกล้ามคุณจะใหญ่ ตามธรรมชาติเนี่ยมันใหญ่ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรก็ได้นะคะ ทุกคนแค่ออกกำลังกายตามโปรแกรมเนี่ยโอกาสที่คุณจะกล้ามใหญ่แบบนั้นนะคะ ก็น้อยมากๆ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ จากการเล่นเวทเทรนนิ่งเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่คุณจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะ ให้มากขึ้นทำให้คุณดู firm เพียงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าการที่คุณมีกล้ามเนื้อที่มากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คุณนะคะ มีระบบเผาผลาญที่ดี จะทำให้คุณนะคะ สามารถแก้ปัญหาเรื่องของ skinny fat จะทำให้คุณแก้ปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ ที่ท้ายที่สุดแล้วจะเป็นน้ำหนักตันได้ ความจริงข้อหนึ่งที่คุณควรจะรู้นะคะ คนที่ลดไขมันอยู่เนี่ยมีแนวโน้มนะคะ อย่างมากที่จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ คุณจะกลายเป็นคนผอมที่เพลและในที่สุดคุณจะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมถ้าคุณไม่เล่นเวทเทรนนิ่งอันนี้เป็นความจริงที่คุณควรจะรู้นะคะว่าการที่คุณเล่นเวทเทรนนิ่งขณะที่คุณลดไขมันอยู่นะคะ จะช่วยทำให้คุณรักษามวลกล้ามเนื้อทำให้คุณไม่โยโย่แล้วก็ทำให้คุณไม่น้ำหนักตันภายหลังนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือประโยชน์อย่างยิ่ง ทุกคนคะร่างกายของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อเป็นองค์ประกอบอยู่ทั่วร่างกายเลยนะคะ กล้ามเนื้อเนี่ยมันมีผลนะคะต่อ posture ของเรานะคะ ต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะ คนที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยจะทำให้คุณมี posture ที่ดีนะคะ คุณจะสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และก็สามารถลดอุบัติเหตุจากการทำกิจกรรมต่างๆ ได้ เนื่องจากคุณสามารถควบคุมร่างกายของคุณนะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้น ตอนนี้คุณอายุยังน้อยเนี่ยมวลกล้ามเนื้อของคุณนะคะ ก็ยังมีเยอะอยู่เนาะคุณก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าแบบเอ้ย ฉันก็กินแล้วมันก็ไม่ได้อ้วนง่ายขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าพอคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มเห็นความสำคัญของการมีกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะ การสร้างกล้ามเนื้อในทุกช่วงวัยเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่ายิ่งยากมากยิ่งขึ้นในการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องแก่นะคะ แล้วภัทรก็วางแผนมาแล้วว่าในอนาคตเนี่ยภัทรจะแก่แบบมีกล้ามเนื้อนะคะ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเริ่มนะคะ ในวันที่คุณอายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยคุณก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันมี detail ในเรื่องของโปรแกรมที่มันแตกต่างออกไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่คุณควรจะทราบไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ หลังจากที่เราคลายปมข้อสงสัยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเวทสำหรับผู้หญิงนะคะ โอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยกล้ามใหญ่แบบในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วนะคะ ความจริงอีกข้อหนึ่งก็คือการที่คุณนะคะมีกล้ามเนื้อนะคะ จะทำให้คุณดูผอมกว่าคนที่มีไขมันนะคะ ในขณะที่คุณน้ำหนักเท่ากัน คุณอาจจะเคยเห็นนะคะ เพื่อนของคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับคนอื่นนะคะสองคนที่มีน้ำหนักเท่ากัน แต่รูปร่างแต่หุ่นเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ คนที่มีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าเนี่ยเขาจะดูผอมกว่าถึงแม้ว่าน้ำหนักเท่ากัน ดังนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวเลยว่ากล้ามเนื้อจะทำให้คุณดูอ้วน เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณดูอ้วนเนี่ยไม่ใช่กล้ามเนื้อแต่เป็นไขมันสะสมต่างหากคุณควรที่จะเอาเวลาที่กังวล เรื่องที่กลัวว่ากล้ามจะใหญ่เนี่ยเอาเวลาไปลดไขมันดีกว่า เพราะว่าไขมันเนี่ยนะคะ คือตัวการที่ทำให้คุณเนี่ยดูเพลไม่ใช่กล้ามเนื้อการเล่นเวทเทรนนิ่งเนี่ยก็มีหลายประเภทนะคะ อาจจะเป็นการเล่นเวทเทรนนิ่งในยิมนะคะ การที่เราใช้ดัมเบล การที่เราใช้ machine นะคะ หรือจะเป็นการเล่น bodyweight ก็ได้ คือคุณไม่ใช่อุปกรณ์นะคะ คุณใช้แค่น้ำหนักของร่างกายของเรานะคะ แบบนี้ก็สามารถเล่นเวทเทรนนิ่งได้ รวมไปถึงการใช้อุปกรณ์นะคะ ที่สามารถเล่นในบ้านได้ยกตัวอย่างเช่นยางยืดนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เวทเทรนนิ่งอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งทุกคนคะเวทเทรนนิ่งเนี่ยมันไล่เลเวลขึ้นไปนะคะ เลเวลที่ง่ายที่สุดเนี่ยสำหรับมือใหม่ ภัทรก็แนะนำว่าให้เล่นเป็น bodyweight นะคะ เพราะว่าคุณใช้แค่น้ำหนักตัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยความยากมันจึงไม่ยากมาก รวมไปถึงคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องวิธีการใช้อุปกรณ์ด้วยนะคะ ภัทรนะคะไปเห็นคอมเมนต์ของน้องๆนะคะ ที่คอมเมนต์นะคะใต้คลิปออกกำลังกายของแหมทำเป็นฟิตเนี่ยว่าเอ้ยทำไมออกกำลังกายแล้วขามันแข็งขึ้น มันไม่เละเหมือนเดิมแล้วนะคะ สิ่งที่ภัทรอยากจะบอกก็คือมันแข็งขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนก็คือในเมื่อเราเนี่ยไปออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนะคะ ดังนั้นในกล้ามเนื้อของเราเนาะมันก็ต้องฟอร์มตัวขึ้นมันอาจจะแบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันแปลกๆมันไม่เหมือนเดิมนะคะ รวมไปถึงไขมันที่มันลดลงไปนะคะไอ้ไขมันที่มันลดลงไปเนี่ยจากเดิมที่เราจับแล้วมันนิ่มแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแล้วจับไปมันเจอกล้ามเนื้อมันเลยแข็งคำถามคือกังวลใจเรื่องอะไรมันคือสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่หรอไอ้ไขมันลดกับขาที่มันแข็งแรงขึ้นเนี่ยทุกคนคะโดยภาพรวมแล้วเนี่ยขาเราจะดูเล็กลงนะคะเพราะว่าไขมันไอ้พันไอ้ที่มันนิ่มๆอ่ะมันหายไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยทุกคนคะเห็นไหมว่าการออกกำลังกายนะคะถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วในหลักการทำงานเนาะไขมันที่มันออกไปกล้ามเนื้อที่มันแข็งแรงขึ้นมันทำให้เราดูผอมลงดังนั้นควรจะกังวลกับการที่เรามีไขมันส่วนเกินมากกว่าการที่เราจะมากังวลว่าเฮ้ยกล้ามเราจะใหญ่ไหมเพราะว่าจากเหตุผลต่างๆจากเรื่องมากมายที่อธิบายไปแล้วเนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะตอบคำถามทุกคนได้เนาะว่าเราไม่จำเป็นต้องกลัวการเล่นเวทเลยค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการลดไขมันสำหรับผู้หญิงอยากจะศึกษาให้มากขึ้นตอนนี้นะคะภัทรมีอีบุ๊กมาจำหน่ายแล้วนะคะจะบอกเลยว่าเนื้อหาแน่นมากๆคนที่ซื้อไปนะคะต่างรีวิวว่าอ่านง่ายภาพสวยและสามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะคะภัทรเขียนออกมาจากประสบการณ์ของตัวภัทรเองนะคะจากการเรียนที่ภัทรได้ไปเรียนมานะคะแล้วก็จากการ train ลูก train สาวๆของภัทรนะคะเพื่อที่จะลดไขมันเนี่ยเอารวบรวมทั้งหมดนี้นะคะใส่อยู่ในเล่มเดียวกันแล้วนะคะให้ทุกคนสามารถซื้อได้นะคะก็สนใจก็สามารถ inbox เข้าไปทางเพจแหมทำเป็นฟิตได้นะคะภัทรจะดีใจมากๆเลยนะคะถ้าทุกคนสามารถลดไขมันได้จากช่อง YouTube ของภัทรแหมทำฟิตหรือว่าอีบุ๊กของภัทรก็ตามนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็คอมเมนต์เข้ามาให้ดูหน่อยนะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยภัทรพัฒนาการตอบคอมเมนต์ของภัทรแล้วนะคะทุกคนเพราะภัทรเชื่อนะคะว่ายังมีหลายคนนะคะต้องการความช่วยเหลือจากภัทรอยู่ก็เจอกันค่ะทุกคนคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย